อู้ อยากใหญ่อยากใหญ่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มีแต่บักรุ่น อันนี้ปลาคอครับพี่น้อง โอ้มึงนี่ถึกเลี้ยงกัน ให้ติดตาม ให้นำแนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็มายามเบ็ดครับ ยามเบ็ดอยู่หนองครับมื้อนี้บ่ได้ไปห้วยแล้วครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งครับ ว่าเสียมานบ่มื้อนี้มาใส่เบ็ดปลาครับ มาเบิ่งหลังแรกเลยครับ บ่ถึก โอ้ มันถึกปลาเข็งครับ เริ่มแรกก็ได้ปลาเข็งแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกปลาคอบ่มีเนาะครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งก็เอาตัวใหญ่ๆงามๆอยู่
<laughs>
ถือตัวใหญ่แท้ ครับ <laughs> นี่ ซ้ำนิ้วมือครับพี่น้อง สิไปอึดอยากแท้เนาะปลาเอ้ยปลาบ่มีแท้ครับพี่น้องน้องนี่ ครับ เดี๋ยวซ้ำนิ้วมือครับพี่น้อง น้อยก็น้อยโพด บ่มีปลาว้าน้องนี่ครับ ตัวใหญ่ๆบ่มีครับ โอ้อันนี้ก็เกี่ยวแล้วครับ มาเบิ่งครับเป็นไงบ่โอ้ถึกปลาเลยครับพี่น้อง นี่ถึกปลาคอครับ ครับ ได้ปลาคอแล้ว งานปลาคอครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เกี่ยวอีกละ อยู่บ่เนาะ บ่อยู่เลยครับ หักปากไปแล้ว เกี่ยวจ้ะวะ เกี่ยวแห้งแต่บ่อยู่ โอ้ย โฟมเนี่ยก็ขาดอีกแล้ว โอ้ โอ้ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ นี่ ใหญ่แห้งครับซ้ำนิ้วก้อยครับพี่น้อง โอ้น้องนี่บ่มีปลาตัวใหญ่เลยครับ ถึกยังจากสีน้อยเนาะมื้อนี้ก็ บ่คือดอกพี่น้อง น้องบักใหญ่น้องยาวยังคักครับเนาะ แต่บ่มีปลาตัวใหญ่ถึก เบ็ด มีแต่ปลาคอน้อยทำปลาคอกั้งครับ มีแต่ปลาแคนเหยื่อครับเนาะมากินเบ็ด โอ้ โอ้ยอย่างหัวครับ ที่มีแต่ปลาคอน้อยกับปลาเค็งเท่านี้บ่ครับเป็นน้อง น้องนี่ครับ นี่ มีแต่ปลาเค็งเนื้อครับพี่น้อง มีตัวใหญ่เลยนี่ เอ๊ะเนาะ น้องนี่มันอึดมันยากอีดีตัวนี้ โอ้ยปลายังเนาะครับดินอยู่ยุบยุบยุบนะครับ โอ้ มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ปลายังเนาะนี่ ดินอยู่ เป็นปลาดุกหัวครับสงสัย โอ้ยปลาตองครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้ปลาตองตัวใหญ่ครับ ปลาตองใหญ่ตัวหนึ่งน้ำครับพี่น้อง โอ้ปลาตองนี่กินเลิกอีหลีครับพี่น้อง ต้องใส่ทั้งโฟมเลยครับ โอ้อันนี้ก็ เกี่ยวอีกแล้วครับดินยึกยึกยึกปลาอย่างน้อนี่ปลาน้อยให้ปลาใหญ่ โอ้ มีแต่ปักรุ่น ครับ มีแต่ลูกปลาครับ โอ้น้องนี่ มีแต่รุ่นเดียวครับเป็นน้องนี่ สำนิ้วมือนี่ครับพี่น้อง ยัง มันมีป้ายใหญ่อีหลีตัวครับพี่น้อง อึดยากอีหลีตัวน้องนี่ครับบ่มีป้ายอีหลี แต่ทำเลนี่สำคัญแห้งครับ ทำเลงาม โอ้ถึงอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ ปลาคอครับ นี่ครับ โอ้ได้ปลาคอ ครับ มีแต่ปลาน้อยๆครับพี่น้องก็ได้หลายตัวอยู่ ประมาณ 4-5 ตัว 6 ตัวแล้วนี่ มีแต่ปลาน้อยๆ คือว่าหลังนี่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มีแต่บักรุ่น เกากึกครับนี่3 นิ้วมือครับ โอ้ หัวครับ ตัวน้อยๆแต่กินเลิกเด้อเนี่ยตัวนี้ครับ มีแต่บักแคนเนื้อครับพี่น้อง พี่น้องฮู้จักบ่ว่ามาแคนเนื้อครับ มันแค้นมันกิน แล้วมันติดคอครับนี่มันเพราะว่ามันน้อยโพด ก็ได้หลายโตอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันน้อยคันมันใหญ่ก็โอ้พอแล้วอยู่แล้วครับตัวใหญ่ๆ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้มีแต่ปลารุ่นเดียวเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ยยังสิเนาะ ครับ น้อยก็น้อยโพด ตัวใดกินเลิกกับใส่ทั้ง ใส่ในแยงเลยครับ โอ้ตัวนี้ก็ถืออีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วมีแต่รุ่นวัยรุ่นครับ นี่ มีแต่ป้าวัยรุ่นครับ น้อยก็น้อยโพดครับพี่น้อง อุ้ย ครับต้นนี้ก็ เปลี่ยนเอาเป็นโทรศัพท์เครื่องนึงครับ กล้องก็แบตก็หมดครับพี่น้อง มาเบิ่ง หลังนี้ต่อครับพี่น้อง แบตเบิดก็เอาโทรศัพท์ถ่ายอาจสิบ่นิ่งเด้อครับ โอ้ก็เกี่ยวคือกันนะครับ โอ้ปลาคอน้อยอีกเลยครับพี่น้อง นี่ มีแต่ปลาคอน้อยๆครับพี่น้องเอ้ยครับ เก็บมัน ค่ากล้องโทรศัพท์เนี่ยเก็บไว้นั่นดินเลยนะครับนี่ สิใส่ค่ากล้องโทรศัพท์กับใส่กับกล้องกับใส่กันบ่ได้ครับพี่น้อง มีแต่ปลารุ่นเดียวครับพี่น้อง กล้องก็ชาร์จแบตไว้หมดคืนครับพี่น้องปานนั้นก็ยังหมดครับ มาย่ำต่ออีก หลังนี้เป็นจังไดน้อ ถึกบ่ โอ้หลังนี้ก็บ่คือดอกคือครับ วันนี้ก็ต้อง โอ้ ครับ ถืกปลาเข็งตัวนี้ <laughs> ครับ อันนี้ถืกปลาเข็งอีกแล้ว นี่ลำบาก ใส่กล้องมืดเบ็ด เอาโทรศัพท์ถ่ายครับ โทรศัพท์บ่มีค่า ปลาเข็งก็เอา ปลาเข็งก็กินเลิกเนาะ โอ้ ก็ได้หลายตัวอยู่ เกือบจะฮอด 10 ตัวแล้วครับ หลังนี้นะ ถืกบ่ล่ะ เออ ถืกอีกแล้วตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ปลาค่อครับพี่น้อง โอ้ หม่องนี้ถืกเรียงกันเลยครับพี่น้อง ปลาค่อน้อย กันตัวใหญ่ๆ นี่ คือสิม่วนคักแล้ว ปลาค่อยังมีแต่รุ่นเดียวกันครับ ตัวน้อยก็กินเลิก กินเลิกแล้วปลดบ่ได้ ใส่ไปถึงเบ็ดนี่แหละครับ เบิ่งหลังนี่สิมาอีกบ่ ใส่เบ็ดก็ต้องเกี่ยวหญ้าไว้ครับพี่น้อง คันบ่เกี่ยวไว้ คันถืกเอี่ยนใหญ่นี่ สิดึงเบ็ดหายไปเลยครับ ต้องเกี่ยวหญ้าไว้ เอ้า โอ้ย นี่ ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ หม่องนี่ถืกเรียงกันดีแท้วะ นี่ก็ปลาเข็ง ครับ ก็ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง นี่ก็เหลือสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังนี้สิมานี่บ่ โอ้ โอ้ ตัวนี้ก็ถืกอีกตัวหนึ่ง โอ้ แถวนี้ปลา แสดงว่าปลาขึ้นกินแถวนี้ครับพี่น้อง เนี่ย อันนี้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ เกือบขาดปากเลย ติดน้อยๆ นี่ครับพี่น้อง แต่มันตายก่อน คันบ่ตายก่อนนี่คือสิหลุดเลยครับพี่น้อง โอ้ แสดงว่าปลามันขึ้นมากินเหยื่อแถวข้างทางพี้ครับพี่น้อง แสดงว่ามันขึ้นมาทางพี้แหละ ปลามาหากิน นี่ ครับ เกือบหลุดแล้วนี่ครับ ถ้าบ่ถืกหม่องสำคัญอย่างน้อย ขาดปากไปแล้วนี่ครับ ครับ ไปลุ้นสองหลังสุดท้าย ถืกอีบ่หลังนี้ บ่ถืกเลยครับ หลังนี้บ่ถืก ก็ไปลุ้นเบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายบ่ถืกนะครับนี่ หลังสุดท้ายบ่ถืกครับ เนี่ยคือเก่า ครับ ตอนนี้ก็สิเท นับเบิ่งว่ามันสิได้จักโตครับมื้อนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายโตครับมื้อนี้ นี่ครับ ไอ้ตัวใหญ่ๆ ก็สามโตครับ เป็นปลาค่อปลาเข็งครับพี่น้อง สินับให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่หนึ่งนะครับ หนึ่งตัว หนึ่ง สอง สามครับ นี่สี่ ไปถึงเบ็ด ห้า หก เจ็ด แปด ปลาตอง เก้า เก้าตัวครับ 10 11 12 ตัว 13 ครับ 14 15 16 17 ตัว 18 ตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ 18 ตัวครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ ได้เป็นโลอยู่ครับพี่น้องนี่ ได้เป็นโลกว่าๆ น้อยๆ เนี่ยครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้ ส่ำนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยามเบ็ดกันแล้วเลยเด้อพี่น้อง ให้ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจอีสานบ้านโนนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตาม บ่ข้ามโฆษณาครับพี่น้อง ให้กำลังใจ ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคน ขอให้รวยให้รวย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ